มาคอ ห้า ครับ มาคอ ห้า leg raise ครับ simple ครับ ยกตีนขึ้นร้อยทีครับ มาดูกันผมทำได้เท่าไหร่ มา โอ้ยปวดตูด อะไร support ตูดกันหน่อยดิ ลงไปคือ ไม่ต้องแตะพื้นครับ เราเก็บ น้ำหนักไว้ที่ แล้วก็ control ครับ นี่คือคอนเซ็ปต์ครับ หนึ่งร้อยทีครับผู้ชม แล้วพยายามอย่าใช้โมเมนตัมนะครับ ผมหมายถึงว่าพยายามอย่าเตะขึ้นไปแล้วก็ อย่าพยายามเตะขึ้นไปแล้วแบบนี้ครับ control ครับ ด้วยกล้ามเนื้อของเราเองครับ ในกล้ามในช่วงนี้นะครับ ช่วง oblique แล้วก็ ช่วง เอ่อ ช่วงล่างนะครับของ rectus abdominis นะครับ แล้วก็ได้ oblique ด้านข้างนี้ด้วย และแน่นอนครับ ต้นขาคุณผู้ชม โอ้ โอเค ผมทำต่อให้ครบร้อยทีของผมเองครับ ไปคุณผู้ชม อ่าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ